สวัสดีครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมไปดูฉากลับที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับในซีรีส์ Skibidi Toilet Multiverse ซีซั่นที่ เก้า All Episode จากช่อง Dom Studio นะครับซึ่งบอกก่อนเลยว่าฉากลับที่ถูกเพิ่มเข้ามาในคลิปนี้เนี่ยมีด้วยกันถึง ห้า ฉากลับเลยทีเดียวนะแถมแต่ละฉากลับเนี่ยก็มีเนื้อหาสำคัญต่อสงครามของซีรีส์ Skibidi Toilet Multiverse เรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับบอกได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยห้ามพลาดแม้แต่ฉากลับเดียวเลยนะแล้วอย่างที่บอกเลยนะครับว่าเนื้อหาในฉากลับที่ถูกเพิ่มเข้ามานี้มันมีเยอะเสียเหลือเกินนะดังนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็รบกวนผู้ชมกดไลค์กับคลิปคลิปนี้เพื่อที่ผม guywalker จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับลำดับในการ spoil และวิเคราะห์ฉากลับต่างๆเนี่ยผมไม่ได้เรียงตามต้นฉบับจากทางคุณดอมนะแต่ว่าผมจะเรียงตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหลังนะครับซึ่งเหตุการณ์ไหนมาก่อนเนี่ยผมก็จะพูดก่อนนะครับเหตุการณ์ไหนมาหลังก็จะพูดทีหลังนะครับและหากพร้อมกันแล้วเราไปที่ฉากลับฉากแรกกันก่อนเลยนะซึ่งในฉากลับแรกเนี่ยเหตุการณ์เหมือนจะเกิดขึ้นในฐานทัพของเหล่าทีวีแมนนะครับซึ่งในฉากแรกนี้เราก็จะได้เจอกับ Scientist ทีวีแมนและ Scientist คล็อกแมนนะครับที่พวกพี่แกนั้นดูเหมือนจะเพิ่งประดิษฐ์อะไรบางอย่างขึ้นมานะที่เป็นเสาสูงๆนะครับพร้อมกันนั้นก็มีทีวีรายล้อมเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วหลังจากที่ Scientist คล็อกแมนให้สัญญาณว่าทุกอย่างโอเคแล้วเนี่ยภาพถัดไปนะครับเราก็จะได้เจอกับไททันทีวีแมนนะแล้วจากนั้นเนี่ยพี่ Scientist ทีวีแมนเนี่ยก็ได้บอกกับพี่ไททันทีวีแมนไปนะครับว่าให้จดจำพิกัดของมันเอาไว้แล้วจากนั้นเนี่ยนายต้องเข้าใกล้มันให้มากที่สุดเท่าที่นายทำได้แล้วสุดท้ายเนี่ยก็แค่วางมันลงแล้วหลังจากที่พี่ Scientist ทีวีแมนพูดจบนะครับไททันทีวีแมนก็ได้กดไลค์กับ Scientist ไปหนึ่งทีนะซึ่งจากบทสนทนานี้เนี่ยดูเหมือนว่าฝ่ายของทีวีแมนหรือฝ่ายของพันธมิตรนะครับจะมีแผนการอะไรบางอย่างในการจัดการเหล่า Skibidi Toilet นะครับซึ่งผมเกือบลืมบอกไปเลยว่าไทม์ไลน์ในฉากลับนี้เนี่ยเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นก่อนที่ฝ่ายของพันธมิตรนะครับจะบุกไปยังฐานทัพหมายเลขหนึ่งของเหล่า Skibidi Toilet นั่นเองนะซึ่งดูจากรูปร่างหน้าตาของอุปกรณ์ชิ้นนี้แล้วเนี่ยมันดูคล้ายๆกับต้นไม้ดอกไม้ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับโดยเฉพาะตรงส่วนปลายสุดเนี่ยที่จะคล้ายๆกับจานดาวเทียมนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเอาไว้รับสัญญาณอะไรหรือเปล่านะนอกจากจะมีจอทีวีที่พันอยู่เต็มต้นแล้วเนี่ยก็ยังมีตู้นาฬิกานะครับที่พันอยู่ด้วยเช่นกันนะซึ่งบอกตามตรงเลยว่าผมก็เดาไม่ถูกเหมือนกันนะว่าไออุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยมันใช้ทำอะไรนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นคงต้องรอติดตามกันต่อไปนะฉากลับแรกนี้เนี่ยก็ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับต่อไปครับฉากลับที่สองซึ่งไทม์ไลน์ของฉากลับนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นใน อี พี ที่เหล่า Soldier Mutant ได้ตื่นขึ้นมานะครับแล้วจากนั้น The Commander หรือว่าท่านผู้นำของเหล่า Skibidi Toilet เนี่ยก็ได้เรียกตัวเข้าประชุมนะครับซึ่งในฉากแรกนี้เลยเนี่ยเราก็จะได้เห็นกับห้องประชุมของเหล่า Skibidi Toilet นะผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่คุณผู้ชมสนใจไม่แพ้กับผมเลยก็คือโถส้วมทั้งหลายนะครับที่ลอยกลางอากาศอยู่นั่นเองนะครับซึ่งมีทั้งหมดหกโถส้วมด้วยกันนะครับแบ่งเป็นสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินสีส้มสีเหลืองและสีฟ้านะครับซึ่งไอ้สีแดงเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นสีชมพูก็เป็นได้นะครับแล้วโถส้วม ทั้งหกโถนั้นเนี่ยก็อาจจะหมายถึงเครื่องหมายตัวแทนของเหล่า super soldier เหล่านี้นั่นเองครับแล้วฉากถัดไปเนี่ยทางน้องซูซี่เจ้า mutant เพศหญิงเพียงคนเดียวนะก็ได้พูดชมเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet นะครับว่าด็อกเตอร์เนี่ยฉลาดเหมือนกันนะที่ทำลายอุปกรณ์ชิ้นนั้นของเธอลงไปได้แล้วจากนั้นเนี่ยเจ้าลีโอก็ได้ถามออกมานะครับซึ่งถามใครก็ไม่รู้นะซึ่งพี่แกถามไปว่าแล้ว master ของเจ๊มันม่วงเนี่ยจะไม่มาช่วยเธอหรอกเหรออะไรประมาณนั้นครับแล้วจากคำพูดประโยคนี้เองเนี่ยเราจึงสรุปได้ว่าเธอที่ว่านั้นก็คือเจ๊มันม่วงนั่นเองนะครับซึ่งน้องซูซี่ก็ได้กล่าวชมเจ้าด็อกเตอร์นะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เจ้าด็อกเตอร์เนี่ยได้ทำลายแกนวาร์ปของเจ๊มันม่วงไม่ให้หนีไปไหนได้นะแล้วก่อนที่เจ๊มันม่วงจะถูกไททันคล็อกแมนจัดการตุยเย่ลงไปเนี่ยอาเจ๊แกได้ขู่เอาไว้นะครับว่านายท่านของอาเจ๊แกจะมาล้างแค้นอย่างแน่นอนอะไรประมาณนี้นะซึ่งนะครับจากข้อมูลที่เรามีณตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่านายท่านของเจ๊มันม่วงนะครับก็คือตัวละครตัวร้ายหลักที่มาจากจักรวาล Skibidi Toilet Magnet War ของช่อง ไอ ยู แอล ไอ ที เอ็ม ทู นะครับซึ่งก็มีคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยพิมพ์บอกผมเอาไว้ใต้คลิปเยอะแยะมากมายเลยนะว่าตัวร้ายตัวนี้เนี่ยก็คือนายท่านของเจ๊มันม่วงนั่นเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาเสริมอีกทีนึงนะว่าใช่นายท่านของเจ๊มันม่วงจริงๆหรือเปล่านะครับโอเคกลับมาที่เนื้อหาของเรากันต่อนะแล้วหลังจากที่เจ้าลีโอเนี่ยได้ถามไปว่านายท่านของเจ๊มันม่วงจะไม่มาช่วยเธอหรอกเหรอทางเจ้าวิลเลียมนะครับก็ได้ตอบกลับไปอย่างรวดเร็วนะว่าณตอนนี้เนี่ยตัวละครเมลศูนย์เก้ากำลังตามสืบข้อมูลต่างๆของนายท่านเจมันม่วงอยู่นะครับซึ่งหากใครลืมไปแล้วนะว่าตัวละครเมลศูนย์เก้าคือตัวไหนนะครับพี่แกก็คือตัวนี้เลยซึ่งตัวละครเมลศูนย์เก้าเนี่ยก็ปรากฏตัวมาครั้งแรกนะครับใน อี พี ที่ สามสิบห้า เลยนะแต่ว่าเป็นไทม์ไลน์ที่เล่าย้อนกลับไปนะครับในวันที่เจมันม่วงเพิ่งมาขอความร่วมมือกับเหล่า Skibidi Toilet นะแล้วหลังจากที่เมลศูนย์เก้าได้เจอเจมันม่วงไปเนี่ยพี่แกจึงมีความตั้งใจในการตามหาและรวบรวมข้อมูลของนายท่านของเจมันม่วงนั่นเองครับแล้วฉากถัดไปเนี่ยพอเรารู้แล้วว่าเจ้าเมลศูนย์เก้ากำลังออกตามหานายท่านของเจมันม่วงอยู่นะครับซึ่งทางท่านผู้นำเนี่ยก็ได้พูดออกมานะครับว่าเมลศูนย์เก้าจะยังไม่กลับมาณตอนนี้นะครับแล้วจากนั้นไอ้เจ้าด็อกเตอร์วิลแชร์หรือว่าชื่อจริงๆของมันเนี่ยก็คือ Professor คลายเนอร์นะครับแต่ว่าผมขอเรียกว่าเจ้าด็อกเตอร์วิลแชร์ก็แล้วกันนะซึ่งเจ้าด็อกเตอร์วิลแชร์เนี่ยก็ได้พูดเสริมท่านผู้นำนะครับว่าเมลศูนย์เก้านั้นตอนนี้เขาไปนอกอวกาศแล้วนะและด้วยเหตุนี้เองเนี่ยเมลศูนย์เก้าจึงต้องใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับหรือไม่เนี่ยเมลศูนย์เก้าก็อาจจะเจอปัญหาอะไรบางอย่างก็เป็นได้นะซึ่งนี่ก็คือคำพูดของเจ้าด็อกเตอร์วิลแชร์นะครับแล้วจากคำพูดนี้เองเนี่ยจึงเป็นการยืนยันแล้วนะครับว่าในจักรวาลของดอมเนี่ยมันมีสิ่งมีชีวิตจากต่างโลกอยู่นั่นเองนะซึ่งตัวละครเมลศูนย์เก้าที่ออกตามหานายท่านของเจ๊มันม่วงเนี่ยนั่นหมายความว่าในอนาคตนะครับไอ้นายท่านของเจ๊มันม่วงเขาอาจจะมายังจักรวาลของดอมก็เป็นได้นะแล้วจากนั้นเนี่ยพอเจ้าด็อกเตอร์วิลแชร์พูดจบนะครับน้องซูซี่ก็ได้พูดสวนไปนะครับว่าดังนั้นเนี่ยศัตรูของเราก็มาจากอวกาศใช่ไหม ท่านผู้นำขอโทษที่ต้องพูดแบบนี้นะเราขอสงบศึกชั่วคราวกับเหล่าพันธมิตรดีหรือไม่แล้วจากคำพูดนี้เองนะครับทางเจ้าวิลเลียมพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยนะพี่แกก็ได้ตะโกนออกมานะครับว่าเธอบ้าหรือเปล่าเนี่ยซึ่งทางเจ้าลีโอเนี่ยก็พูดเสริมนะครับว่าตอนนี้มันมีปลาตัวที่ใหญ่กว่านะวิลเลียมเราควรสงบศึกก่อนที่เราจะหมดตัวแล้วพอพูดจบเนี่ยเจ้าวิลเลียมก็ระเบิดความโกรธออกมาเลยนะสงบศึกอย่างนั้นน่ะเหรอกับคนที่ฆ่าลูกชายของฉันเนี่ยนะแล้วพอพูดจบเนี่ยทางด้านท่านผู้นำก็ได้ใช้ความสามารถอะไรบางอย่างทำลายโต๊ะในห้องประชุมนั้นนะเพื่อให้เจ้าวิลเลียมเนี่ยใจเย็นลงนะครับแล้วหลังจากที่เจ้าวิลเลียมได้ใจเย็นลงแล้วเนี่ยเจ้าดรวิลแชร์ก็ได้บอกว่าให้ทุกคนเนี่ยใจเย็นลงก่อนพวกนายก็รู้ดีอยู่แล้วใช่ไหมว่าท่านผู้นำเนี่ยคือคนตัดสินใจทุกอย่างหากเขาบอกว่าต้องสงบศึกเราก็ต้องสงบศึกเข้าใจใช่ไหมวิลเลียมแล้วพอเจ้าวิลเลียมได้ยินแบบนั้นไปเนี่ยมันก็ได้พูดออกมานะครับว่าแน่นอนฉันไม่กล้าปฏิเสธการตัดสินใจของท่านผู้นำหรอกนะฉันไม่อยากจะมีชะตากรรมเหมือนกับเบธานี่นะนะซึ่งจากคำพูดนี้เองเนี่ยเจ้าวิลเลียมมันได้พูดแทงใจดำไปยังท่านผู้นำนะครับเกี่ยวกับการตายของน้องเบธานี่นะซึ่งณตอนนี้เหล่า Skibidi Toilet เนี่ยยังไม่รู้นะครับว่าน้องเบธานี่ยังไม่ตุยเย่นะถูกพี่โฟโต้คาเมราแมนเก็บมาเลี้ยงเอาไว้ได้นะครับแต่แล้วภายหลังเนี่ยเจ้าโรบอติกซีเพนจะค้นพบน้องเบธานี่นะครับแต่ว่าน้องก็สามารถหลบหนีไปได้อย่างปลอดภัยนะซึ่งบอกตามตรงเลยว่าในฉากนี้นะครับจากคำพูดของเจ้าวิลเลียมเนี่ยขนาดผมได้ยินผมยังโกรธเลยนะครับและใช่แล้วครับในฉากถัดไปเนี่ยท่านผู้นำที่ได้ยินแบบนั้นก็โกรธจริงๆนะพี่แกได้พุ่งบีบคอเจ้าวิลเลียมด้วยความเร็วสูงพุ่งชนกำแพงไปนะครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นการโจมตีที่รวดเร็วและทรงพลังเป็นอย่างมากเลยนะทางเจ้าวิลเลียมเนี่ยที่ว่าห้าวๆถึงกับตัวสั่นเลยนะครับแล้วในจังหวะนี้เองเนี่ยตัวละครทั้งหมดก็มองหน้ากันนะบรรยากาศเนี่ยเงียบสงบนะครับและพร้อมกันนั้นทางท่านผู้นำนะครับก็ได้พูดออกมาว่าเรามีความเจ็บปวดที่เหมือนกันแต่ที่นี่มีผู้นำเพียงคนเดียวเท่านั้นระวังปากของแกไว้ซะอะไรประมาณนี้ครับซึ่งบอกเลยว่าดุดันเป็นอย่างมากเลยนะครับท่านผู้นำเนี่ยหล่อเท่สุดๆเลยนะครับแล้วจากนั้นท่านผู้นำก็พูดต่อนะว่าณตอนนี้เนี่ยเราไม่มีทางให้ถอยกลับไปแล้วสันติภาพน่ะเหรอไม่ใช่ทางเลือกของเราอีกต่อไปและส่วนคำพูดสุดท้ายในฉากนี้นะครับท่านผู้นำได้บอกกับเจ้าดรวิลแชร์ไปว่าพี่แกเนี่ยอยากเจอเจ้าจิมมี่นะครับและใช่แล้วครับจิมมี่ที่พี่แกพูดถึงเนี่ยก็คือเจ้าจีเหลี่ยมนั่นเองนะที่ณตอนนี้เนี่ยมันกำลังเข้าโครงการ G-Man Apocalypse ซึ่งความคืบหน้าของโครงการนี้เนี่ยก็ปาไป เก้าสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะใกล้จะเสร็จสิ้นเต็มที่แล้วนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยพอตัวละครทั้งสองเจอหน้ากันนะไอ้เจ้า G-Man ก็ได้พูดอะไรบางอย่าง skibidi skibidi นะครับผมซึ่งทางท่านผู้นำเนี่ยก็ได้พูดสวนกลับไปนะว่านี่อาจเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เราจะได้เจอกันฉันต้องการความแน่ใจว่านายพร้อมสำหรับผลที่จะตามมาแล้วซึ่งทางจีเหลี่ยมก็ได้ตอบกลับไปนะครับว่าดอม yes yes <laughs> แล้วจากนั้นเนี่ยเจ้าด็อกเตอร์วิลแชร์ก็ได้พูดเสริมนะครับว่า G-Man เขาพร้อมมาตั้งแต่แรกแล้วอีกไม่เกินสิบสี่ชั่วโมงหรอกนะเพียงจำไว้ว่าคุณต้องดำเนินการให้เร็วที่สุดก่อนที่ไททันคล็อกแมนเนี่ยจะใช้พลังหยุดเวลาอีกครั้งหนึ่งนะแล้วพอพูดจบเนี่ยท่านผู้นำก็ได้หันหลังกลับมานะครับแต่ว่าทันใดนั่นเองเจ้าจีเหลี่ยมหรือว่า G-Man เนี่ยก็ได้พูดออกมาว่า I will end this war ฉันจะจบสงครามในครั้งนี้เองอะไรประมาณนี้ครับโอ้โห ไม่รู้ว่าพี่แกจะมั่นใจอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าโปรเจกต์ G-Man Apocalypse เนี่ยมันใช้เวลาในการดำเนินการนานมากๆเลยนะแล้วฉากถัดไปเนี่ยทางท่านผู้นำและเจ้าด็อกเตอร์วิลแชร์ก็กำลังเดินไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะแต่ว่าในฉากนี้เองเนี่ยดูเหมือนว่าท่านผู้นำจะไม่ได้เดินนะพี่แกบินได้เว้ยใช่แล้วครับไม่มีไอพ่นไม่มีเครื่องร่อนแต่ว่าพี่แกเนี่ยดูเหมือนกำลังจะลอยอยู่ยังไงอย่างนั้นเลยนะแล้วในฉากนี้เองเนี่ยไอ้เจ้าด็อกเตอร์วิลแชร์ก็ได้พูดแพร่มอะไรออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งผมขอย้ำกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะว่าเหตุการณ์ในฉากลับฉากนี้เนี่ยฝ่ายของพันธมิตรนะครับจะบุกไปยังฐานทัพหมายเลขหนึ่งนะซึ่งแน่นอนเลยว่าเนื้อเรื่องณตอนนี้นะครับก็คือฝ่ายของพันธมิตรเนี่ยเพิ่งจัดการเจ๊มันม่วงไปได้นะครับโอเคกลับมาที่เนื้อหาของเรากันต่อนะในฉากนี้เนี่ยเจ้าด็อกเตอร์วิลแชร์ก็ได้พูดถึงแผนการของมันในการสกัดไททันคล็อกแมนนะครับว่ามันเนี่ยได้รวบรวมข้อมูลการต่อสู้ของไททันคล็อกแมนเอาไว้เยอะมากๆเลยนะครับซึ่งเจ้าด็อกเตอร์ก็ได้ข้อสรุปนะครับว่าพลังของไททันคล็อกแมนเนี่ยมันมีขีดจำกัดอยู่เว้ยพี่แกสามารถใช้พลังหยุดเวลาได้เพียงสามครั้งต่อยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือหนึ่งวันเท่านั้นนะครับแล้วณตอนนี้เนี่ยไททันคล็อกแมนก็ใช้พลังไปแล้วถึงสองครั้งด้วยกันทำให้ณตอนนี้เนี่ยไททันคล็อกแมนสามารถใช้พลังในการหยุดเวลาได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเว้ยซึ่งเจ้าด็อกเตอร์เนี่ยก็ได้เตรียมแผนการในการปล่อยนิวเคลียร์เอาไว้แล้วนะอย่างที่เราได้ดูกันนะครับซึ่งเจ้าด็อกเตอร์ยังพูดอีกนะว่าเพียงเท่านี้ก็เพียงพอสำหรับ G-Man แล้วเว้ยแล้วก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าคำว่าเพียงพอของ G-Man นั้นมันคืออะไรนะหรือว่าแผนการของ G-Man จริงๆแล้วเนี่ยคือการปาดแป้ไททันคล็อกแมนอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะเจ้าด็อกเตอร์วิลแชร์เนี่ยยังได้เปิดเผยพลังของไททันคล็อกแมนต่อนะครับพี่แกได้บอกว่าพลังในการหยุดเวลาของไททันคล็อกแมนเนี่ยมีรัศมีมากถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรเลยนะหากถามว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรเนี่ยไกลแค่ไหนนะครับก็ราวๆสงขลาไปกรุงเทพอะไรประมาณนั้นนะซึ่งเจ้าด็อกเตอร์ก็ได้พูดทิ้งท้ายนะครับว่าใช่พลังของหมอนี่เนี่ยมันโหดมากๆเลยแต่อย่างน้อยนะพวกเราก็รู้แล้วว่าเจ้าหมอนี่ไม่สามารถหยุดเวลาของทั้งโลกเอาไว้ได้นั่นเองแล้วจากนั้นเนี่ยทางท่านผู้นำนะครับที่ฟังอยู่เงียบๆก็ถามเจ้าด็อกเตอร์ไปนะว่าตอนนี้แอสโทพร้อมแล้วหรือยังซึ่งเจ้าด็อกเตอร์เนี่ยก็ตอบกลับไปนะครับว่าใช่ตอนนี้มันพร้อมแล้วแต่ว่าฉันไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับพลังพิเศษของมันได้นะซึ่งสิ่งที่ฉันทำได้เนี่ยคือการทำให้แน่ใจว่าร่างกายของเจ้าหมอนี่จะสามารถดูดซับความเร็วพิเศษของท่านผู้นำได้นั่นเองแล้วจากนั้นเนี่ยประตูก็ได้เปิดออกนะครับแล้วเราก็จะได้เห็นกับเจ้าแอสโทตัวหนึ่งที่จอดอยู่ในห้องนั้นนะแต่ใช่แล้วครับแอสโทตัวนั้นเนี่ยก็คือแอสโทที่โผล่มาใน อี พี ที่ สามสิบห้านะครับซึ่งมันมีความเร็วเป็นอย่างมากเลยและในจังหวะนี้เองเนี่ยทางท่านผู้นำก็ได้ชมเจ้าด็อกเตอร์ไปนะว่านายทำดีมากแต่ว่าทางเจ้าด็อกเตอร์เนี่ยก็ได้เตือนท่านผู้นำไปอย่างหนึ่งนะครับว่าหากเป็นไปได้เนี่ยควรหลีกเลี่ยงการต่อสู้กับไททันคล็อกแมนจะดีที่สุดนะครับเพราะแผนของเราเนี่ยก็เป็นเพียงแค่การถ่วงเวลาของไททันคล็อกแมนเพียงเท่านั้นนะซึ่งทางท่านผู้นำที่ได้ยินแบบนั้นนะครับพี่แกก็พูดแบบคิงๆไปนะถึงแม้ว่าไททันจะหยุดเวลาได้แต่มันหยุดฉันไม่ได้หรอกนะโอ้โห โคตรเท่เลยดิแล้วในบทสนทนาสุดท้ายนะครับไอ้เจ้าด็อกเตอร์ก็ได้เตือนไปยังท่านผู้นำนะว่าจากข้อมูลที่มันรวบรวมมาเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงเลยว่าไททันคล็อกแมนอาจจะมีพลังในการเห็นอนาคตสิบวินาทีก็เป็นได้นะดังนั้นควรระวังเอาไว้ด้วยนะครับซึ่งทางท่านผู้นำก็ได้ตอบกลับมานะว่าฉันเชื่อในสัญชาตญาณของฉันเท่านั้นโอ้โหเท่ดอกที่สองนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยฉากลับในฉากนี้ก็ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับต่อไปครับฉากลับฉากที่สามนะหลังจากที่เหล่า Skibidi Toilet เนี่ยได้เตรียมแผนการจนเสร็จแล้วใช่ไหมพวกมันก็มุ่งหน้าตรงไปยังไททันคล็อกแมนใน อี พี ที่สามสิบสามนั่นเองครับซึ่งใน อี พี นั้นเนี่ยก็มีเจ้าเอสโซและเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ที่ออกมารับมือกับเหล่าไททันนะครับโดยที่แผนการของพวกมันเนี่ยก็ได้ปล่อยหัวรบนิวเคลียร์ออกจากใต้พื้นดินนะเพื่อบีบบังคับให้ไททันคล็อกแมนเนี่ยใช้พลังหยุดเวลาครั้งที่สามนะครับซึ่งก็เป็นไปตามแผนของพวกมันนะไททันคล็อกแมนเนี่ยได้ใช้พลังหยุดเวลาเป็นครั้งที่สามในรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงขณะที่ทุกอย่างกำลังถูกหยุดเวลาลงนะภาพก็ซูมเข้าไปในตัวของเจ้าเอสโซตัวนั้นนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เจอกับท่านผู้นำเมลศูนย์เจ็ดนะที่พี่แกเนี่ยเป็นคนบังคับหุ่นยนต์ตัวนี้นั่นเองครับแล้วหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยทางท่านผู้นำก็ได้ระเบิดพลังอะไรบางอย่างออกมานะทำให้พี่แกเนี่ยหลุดออกจากพลังหยุดเวลาของไททันคล็อกแมนได้ด้วยตัวเองเว้ยโอ้โหคุณผู้ชมจากฉากนี้เนี่ยยิ่งทำให้ผมชอบตัวละครตัวนี้เข้าไปอีกนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยทางท่านผู้นำก็ได้นึกถึงคำพูดของเจ้าด็อกเตอร์วิลแชร์นะว่าภารกิจในครั้งนี้ก็คือการตรึงไททันคล็อกแมนให้อยู่กับที่เพียงเท่านั้นนะและด้วยเหตุนี้เองเนี่ยทำให้ท่านผู้นำนะครับไม่ทำอะไรผลีผลามแล้วจากนั้นเนี่ยพอเวลากลับมาเดินนะครับพี่แกก็พุ่งตัวหนีหายไปเลยนะแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับกับเหตุการณ์นี้นะใน อี พี ที่สามสิบห้าก็มีฉากลับที่ถูกเพิ่มเข้ามาเช่นกันนะครับซึ่งเป็นฉากที่ไททันคล็อกแมนเนี่ยได้ใช้พลังเกี่ยวกับเวลาในการรักษาอุปกรณ์ต่างๆของไททันคาเมราแมนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้พูดตรงจุดนี้ไปแล้วนะว่าในขณะที่ไททันคาเมล่าแมนกำลังต่อสู้กับเหล่ากีกี้นะครับณตอนนั้นเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆของพี่แกยับยุยี่เป็นอย่างมากเลยนะแต่พอตัดไปอีกฉากหนึ่งเนี่ยเพียงแค่เสี้ยววินาทีนะครับใน อี พี นั้นร่างกายของพี่แกก็กลับมาใหม่ใช้ไรเหมือนเดิมซะงานนะครับซึ่งฉากลับนี้เนี่ยก็เป็นการตอบคำถามแล้วนะถึงที่มาที่ไปของร่างกายสุดใหม่เอี่ยมของไททันคาเมราแมนนะครับแต่ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะใน อี พี นี้เนี่ยหลังจากที่ไททันสปิเกอร์แมนและไททันคาเมราแมนได้บินมุ่งหน้าไปยังฐานทัพหมายเลขหนึ่งของฝ่าย Skibidi Toilet แล้วเนี่ยอย่างที่รู้กันนะครับเราก็จะได้เจอกับเจ้าโรบอติกซีเพนนะที่จู่ๆเนี่ยมันก็ได้รับภารกิจใหม่ให้ไปหาพี่โฟโต้คาเมรานั่นเองนะแล้วจากนั้นเนี่ยฉากลับที่ถูกเพิ่มเข้ามาก็อยู่ต่อท้ายจากนี้เลยนะครับซึ่งเราก็จะได้เจอกับพี่หัวนาฬิกาปลุกนั่นเองครับที่พี่แกเนี่ยห่างหายไปนานเลยนะหลังจากที่ปาดแป้ท่านหัวหน้าคล็อกแมนตุยเย่คาฐานทัพตัวเองนะครับแล้วในฉากนี้เองเนี่ยเราจะได้เห็นกับอารมณ์และพฤติกรรมของพี่หัวนาฬิกาปลุกนะว่าทีแรกเนี่ยพี่แกไม่กล้าจะเข้าไปคุยกับไททันคล็อกแมนด้วยเพราะว่าสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไปนั้นไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเหล่าคล็อกแมนเนี่ยเขาทราบกันแล้วหรือยังนะแต่ว่าจนสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่แกก็ได้รวบรวมความกล้านะครับหันไปคุยกับไททันคล็อกแมนนะมีโบกไม้โบกมือทักทายนะครับมีกดนิ้วโอเค ซึ่งสิ่งที่ตัวละครทั้งสองตัวนี้เขาคุยกันเนี่ยนั่นก็คือพี่หัวนาฬิกาปลุกนะครับได้อาสาเข้าไปจัดการหัวรบนิวเคลียร์ที่อยู่ในโดมหยุดเวลาของไททันคล็อกแมนนั่นเองนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอพี่แกคุยกันเสร็จแล้วใช่ไหมพี่หัวนาฬิกาปลุกก็ได้บินไปยังโดมของท่านคล็อกแมนนะครับแล้วจากนั้นพี่แกก็เดินเข้าไปในโดมนั้นนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าพี่แกจะสามารถช่วยเหลืออะไรได้มากน้อยแค่ไหนนะครับจากนั้นเนี่ยฉากลับฉากนี้ก็ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้นะแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับมาถึงฉากลับฉากสุดท้ายกันต่อเลยซึ่งในฉากลับนี้เนี่ยเราจะย้ายมาอยู่แถวแถวหอนาฬิกาบิ๊กเบนนะครับซึ่งเป็นหอนาฬิกาที่อยู่คู่ซีรีส์ช่องดอมมันนานแสนนานเลยนะและพร้อมกันนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นกับกองกำลังของเหล่า cameraman นะครับพร้อมกับพี่ลัด cameraman ที่ยกนิ้วกดไลค์ให้กับตากล้องนะครับแต่ว่าทันใดนั้นเองเนี่ยก็ตู้มนะครับหัวของพี่แกถูกเหล็กยาวๆเสียบตุยเย่ลงไปนะแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เจอกับตัวละคร Elite หรือว่าตัวละครยูทูบเบอร์ทั้งหลายเหล่านี้นะครับซึ่งทาง Elite Clockman เนี่ยก็ได้บอกกับตากล้องนะว่าให้ใส่หัวไปซะอะไรประมาณนั้นครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าถ้าคุยกันดีๆได้เนี่ยทำไมต้องปาดแปดพี่ลาด cameraman คนตะกี้ไปด้วยอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับแล้วฉากถัดไปเนี่ยทางตัวละครคอมพิวเตอร์แมนจากช่องโมบิ Channel นะครับพี่เกก็ได้ทำการสะกดจิตตากล้องของเรานะครับพร้อมกับบอกไปว่าตอนนี้เนี่ยนายไม่เห็นอะไรเลยและนายจะไม่พูดเรื่องนี้กับใครซึ่งทางไอโซทอยเลตที่เห็นแบบนั้นนะครับก็เกิดข้อสงสัยนะว่าทำไมตัวละครโมบิถึงไม่ลบความทรงจำไปซะเลยทำไมต้องไปเปลี่ยนความทรงจำให้มันยุ่งยากด้วยแต่ก็ช่างมันเถอะ <laughs> ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะพูดมาทำไมนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยทางตากล้องของเราก็ได้ออกคำสั่งให้เหล่า cameraman ตรงนั้นหนีถอยไปนะแต่แล้วเนี่ยพวกเขาก็วิ่งไปได้ไม่ไกลนะครับทันใดนั้นเองก็มีอะไรบางอย่างหล่นทับพวกเขาตุยเย่ยกตี้ยกเว้นตากล้องนะครับซึ่งอะไรบางอย่างที่ว่านั้นเนี่ยก็คืออาวุธที่มาจากปืนของเจ้าคนโถส้วมตัวนี้เลยนะและใช่แล้วครับเจ้าหมอนี่เนี่ยก็ได้รับการออกแบบมาจากนายไข่นั่นเองนะซึ่งก็เป็น Skibidi Toilet ที่ตัวใหญ่มากๆเลยนะครับแต่ก่อนที่นายไข่เนี่ยจะจัดการตากล้องตุยเย่ลงไปนะทางจัดโคซี่ก็ได้ห้ามนายไข่เอาไว้นะครับพร้อมกับบอกว่าสเต็กนายใจเย็นก่อนภารกิจของเราไม่ใช่การต่อสู้นายจำได้ใช่ไหมแล้วพอพูดจบเนี่ยไอ้เจ้านายไข่นะครับก็กรีดร้องออกมาด้วยความไม่พอใจแล้วบินหายไปนะแล้วฉากถัดไปเนี่ยภาพก็ตัดไปที่หอนาฬิกานะครับแล้วเราก็จะได้เจอกับเจ้า mutant ช่อง Hot Sauce Beat นะครับซึ่งก็ขึ้นไปทำอะไรไม่รู้นะแล้วจากนั้นเนี่ยพอพี่แกบินลงมาแล้วจากนั้นเนี่ยพอพี่แกบินลงมานะครับทางจัดโคซี่ก็ได้พูดออกไปว่าณตอนนี้เนี่ยตัวของเขาไม่สบายใจเลยนะกับภารกิจในการทำลายหอคอยนาฬิกาบิ๊กเบนนะครับซึ่งจัดโคซี่ก็ยังพูดอีกนะครับว่าคนที่สั่งเข้ามาเนี่ยก็ไม่ได้บอกเหตุผลมาด้วยว่าทำไมต้องทำลายนะและใช่แหละครับคนที่สั่งเจ้าพวกนี้มาเนี่ยก็อาจจะเป็น Secret Agent ในจักรวาลของ Dom Studio ก็เป็นได้นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยพอจัดโคซี่พูดจบนะทางไอโซทอยเลตนะครับก็กำลังเปิดเผยความจริงว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้รู้เบื้องหลังเกี่ยวกับหอนาฬิกาอันนี้มาจากคนคนนั้นแล้วซึ่งความจริงก็คือแต่เดี๋ยวก่อนครับไม่ทันที่ไอโซทอยเลตจะได้พูดต่อนะทันใดนั้นเองเนี่ยภาพก็ตัดไปที่ Elite Cameraman นะครับที่พี่แก ยืนอยู่บนยอดตึกพร้อมกับกอดหมอนข้างของน้องทีวีวูแมนนะครับและพร้อมกันนั้นพี่แกก็ได้พูดออกมาอย่างสบายใจนะว่าเฮ้ฉันคือ Elite Cameraman นะและใช่แล้วพวกคุณคงไม่ได้ยินอะไรที่พวกเขาคุยกันหรอกนะและนั่นก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมผมต้องมาอยู่ไกลขนาดนี้ซึ่งก็ขอโทษด้วยนะแต่ว่าฉากนี้เนี่ยจะไม่มีการ spoil ให้กับคุณได้ฟังอย่างแน่นอนแล้วนอกจากนั้นเนี่ยทีวีวูแมนก็ไม่มีให้คุณด้วยเช่นกันซึ่งบอกเลยว่าจากคำพูดเนี่ยเป็นอะไรที่ปั่นมากๆเลยนะเรียกได้ว่าเป็นการพูดกับคนดูโดยตรงคล้ายๆกับเดดพูลเลยนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยหลังจากที่ Elite Cameraman พูดจบแล้วเนี่ยฉากลับฉากนี้ก็ตัดจบลงไปนะครับซึ่งสิ่งที่ค้างคาใจเราในฉากลับฉากนี้ก็คือทำไมต้องทำลายหอคอยนาฬิกาบิ๊กเบนด้วยและหอคอยนาฬิกาบิ๊กเบนเนี่ยมันมีความสำคัญอะไรขนาดนั้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นคงต้องรอติดตามกันต่อไปนะ ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับฉากลับของดอมที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับบอกตามตรงเลยว่าผมเจ็บคอไม่ไหวแล้วนะครับผมไม่สบายคุณผู้ชม <laughs> ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอัดคลิปอยู่ประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัวไปพักผ่อนสักเล็กน้อยนะส่วนคุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็พิมพ์มาไว้ใต้คลิปได้เลยวันนี้ผม guywalker หมดเวลาลงแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ